พี่เต้ครับ
นะ
What are we doing in the church ครับผม
โอ้โอ้โอ้เราก็ต้องใส่เสื้อสิครับ
อ๋อ <laughs> ไม่ได้เสื้อเชิ้ตครับ not a shirt ผมหมายถึง the church นะครับเนี่ยครับ เออ เนี่ยสถานที่อะ
อ๋อ church church โบสถ์โบสถ์โบสถ์
อ๋อ เอาคุณเบื่อคุณก็ต้องอย่าทำว่าคุณเบื่อสิครับทำงานก็ห้ามเบื่อ
โบสถ์โบสถ์
เอออ๋ออ๋อภาษาไทยเหรอครับอ๋อ
ภาษาไทยครับ
นี่ก็งงรายการเรา bored ก็คือของคล้ายๆโบสถ์ก็คือรู้สึกเบื่อ boring คือน่าเบื่อ แต่อย่าลืมนะครับ church ก็ต้องให้เกียรติตัว ch นะครับ เหมือนเพชรบูรณ์ ดัชนี ราชการอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองนะฮะ
แน่นอน ที่สุด
so what are we doing in the church ครับพี่เต้ครับ
ถ้าถามผมเหรอโหน้าน่ารู้ดีกว่าผมอีกอะ
ไม่ครับ
Aren't you Chris?
ใช่ครับ ผมคือคริสครับ
ถ้าน้าก็บอกผมสิว่าเรามาทำไมที่นี่
ไม่ใช่ผมเป็นคริส ผมคือคริส
อ้าว มันต่างไง
ผมชื่อพุทธแต่เป็นคริส
ชื่อคริสแต่เป็นพุทธ
นั่นแหละครับผมนะฮะเออนะฮะผมอะชื่อคริสแต่เป็นพุทธ
เออ
แล้วคุณจะมาหาผมเป็นคริส คุณก็รู้อยู่แล้วว่าคริสเนี่ยจะรู้ทุกอย่างได้ไง
อ๋อ ถ้าถามให้ถูกต้องก็คือ Christian
นะครับ so why do you think we are in a Christian หรือ Catholic Church นั่นเองครับ
หรือไม่ใช่เหรอ
หรืออาจจะเป็นมัสยิดนั่นเองนะครับ
ภาษาอังกฤษเรียก mosque
มียุงเหรอฮะ
mosque ไม่ใช่นั่น mosquito ครับนะ mosque คือมัสยิด
อ๋อครับผม อ๋อ mosque อ๋อ ก็คือภาษาอังกฤษคือ mosque นั่นเองนะครับ แต่พี่เต้ครับไม่ใช่หรอกครับผม นี่ที่นี่ไม่ได้จะเป็นสุเหร่า mosque หรือ church นั่นเองนะครับ ดูเด็กข้างหลังนี่ฮะ
โอ้ look at the hostage.
ว่าแล้วเชียวนี่เป็นเครื่องบินเหรอครับ โอ้โห
นั่นมัน hostess นะ
อ๋อ hostess นะฮะ อ๋อ hostage
ตัวประกัน
ตัวประกันนั่นเองเนี่ยนะครับ
ดูดิ โอ้โห
โอ้ย
the kid is being kidnapped.
ไม่นะครับ เด็กเขาไม่ได้หลับนะครับ เด็กเขาตื่นอยู่ครับ
Kidnap คือโดนลักพาตัว
อ๋อโดนลัก อ๋อ ใช่ครับ the kid is tied นั่นเองครับ
ดูหน้าตาฝรั่งจ๋าเลยบอกเป็นเด็กไทยใช่เหรอวะ
โอ้ โห นี่ครับ ไม่ได้บอกเด็กไทยครับ the kid is tied และที่ก็คือ tied up แปลว่าเด็กโดนมัด เด็กโดนลักพาตัวเป็นตัวประกัน นี่ไม่ใช่โบสถ์ใช่ไหมครับ ผมว่าผมรู้แล้วครับว่าเราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหนนะ
เห็นแสง UV ก็น่าจะรู้แล้วนะครับ
เราอยู่ในภาพยนตร์เรื่อง Ultraviolet
Ultraviolet
Ultra เนี่ยแปลว่าขั้นสุดหรือมากกว่า Violet คือสีม่วง
ครับ ครับ แต่ไม่ใช่ครับ แต่ถ้า ultraviolet ก็คือนี่ฮะแสงแดดนั่นเองนะครับแสง
อ๋อ
ultraviolet แสง UV นั่นเองนะครับ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ในช่วงของการช่วยเหลือกันเนี่ย มันก็มีบทสนทนาที่เกิดขึ้นระหว่าง Violet กับน้อง Six ความมีอยู่ว่า
What the hell choice do I have?
A very clear one. To watch me die. Or make me watch you do the same.
What the hell choice do I have? A very clear one: to watch me die or make me watch you do the same. What the hell choice do I have? ฉันจะมีทางเลือกไปนรกทางไหนบ้างนะ
ทันทีใส่คำว่า hell ซึ่งบอกว่านรกลงไปในประโยคเนี่ยมันจะอารมณ์แบบใส่ครับใส่อารมณ์อะ
ครับ อ๋อ
ว่า ไฟเฮ้ยอะไรประมาณนี้
อ๋อ อะไรวะอย่างเงี้ยนะครับ What the hell ซึ่งถ้าเด็กดูก็อาจจะต้องมีพ่อแม่มาแนะนำนิดนึงครับเขาเลยบอกว่าถ้างั้นใช้ what the heck ก็อาจ
ได้
จะเบาขึ้นมานิดนึงนะครับ what the hell หรือ what the heck นั่นเองนะครับ แล้ว choice ก็คือทางเลือก do I have ก็คือพูดง่ายคือนี่น้องเจ๊เนี่ยมีทางเลือกอะไรบ้างวะ เด็กก็เลยบอกว่า a very clear one <laughs> โอ้โหชัดเจนอยู่แค่ทางเลือกเดียวครับเจ๊
นั่นคือ
To watch me die ก็คือเจ๊ก็มีทางเลือกก็คือจะดูผมตาย or make me watch you do the same หรือจะทำให้ผมต้องดูเจ๊ทำสิ่งเดียวกัน
ก็คือการฆ่าคนอื่นเพื่อปกป้องน้องซิกซ์ผู้
ไม่ใช่ครับเจ๊ตายแหละครับผม
ไม่ใช่ อ๋อเจ๊ตายเหมือนกันโอ
นะครับคือตอนนี้นะครับเจ๊เนี่ยเขาก็เหมือนมีทางสองแพร่งไงพี่เต้เขาเรียกว่า
้ น่า
dilemma นั่นเองครับ dilemma หรือ
แล้ว
dilemma ก็ได้นะครับผมเนี่ยนะครับ
die เลม่า
ก็ ได้ก็ได้หรือ dilemma เพราะว่าอเมริกาบางทีก็จะออก die หรือ dilemma ก็คือเป็นทางสองแพร่งเอาไงเจ๊จะดูผมตาย หรือจะให้ผมดูเจ๊ตายนั่นเองครับ แล้วอย่าลืมนะครับ the same ไม่ใช่ same same หรือ as same อันนั้นเป็นภาษาอังกฤษที่อาจจะไม่ถูกต้องนะครับและอย่าลืมนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ภาษาอังกฤษเล็กและน้อยจากภาพยนตร์ และการแนะนำหนังแบบนี้ก็จะทำให้คุณนั้นรู้สึกว่าภาษาอังกฤษกับหนังมันไปด้วยกันได้ กับรายการ Movie Language ซีนเด็ดภาษาหนัง
Movie Language ซีนเด็ดภาษาหนังทางช่อง MONO29 เท่านั้นนะครับ Word of Advice ขออนุญาตฝากคำแนะนำดีๆไว้นะครับ เวลาเจอรังสี UV เนี่ยนะครับ อย่าไปโดนมันเยอะ
ใช่ครับ skin cancer นะครับ ต้องระวังอย่าตากแดดจะเป็นมะเร็งผิวหนัง
ใช่เลย ไม่ใช่แค่มะเร็งนะ บางทีโดนเข้าไปนี่มันผิวเหี่ยวผิวย่นนะฮะ อย่างกับหน้าบูลด็อกเหมือนนักคริสผมเนี่ยนะฮะ ไม่ได้เลยนั่นแหละครับ สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube MONO29
พร้อมอัปเดตข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage MONO29 และ Gossip Star บันเทิง
รวมทั้งโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง IG TikTok Twitter และเว็บไซต์ www.mono29.com
mono29.com.